ของเจ้าตัว มันบ่ปิดบ่ได้บ่ไฟมันเหลือบ่ <laughs> เออครับ ใส่เลยเด้อป๋า อันเรื่องซ่อมไว้ที่หลังปป๋าเวทก็อยู่อยู่เพิ่นรับซ่อมอยู่ให้เพิ่นแก้เมื่อนำ ใส่เต็มที่แล้ว <laughs> เขาก็ไปซ่อมมาว่าซั่น มื้อนี้เอามาแต่เสียงกลางนะครับ บ่ <laughs> บ่ทันได้เปิดบ่ ห่วยแล้วเอาจริงตัวนี้ ห่วยย่องขึ้นนี่หลีตัวนี้ สองนาทีครึ่ง เอาบ่ตายมือนี่บ่มีมือตายดอกป๋าดึงเลย ตายโมกติแหกควันออกแล้วฮึกขี้ไงบ่นะ โอ้ใจอีหลีว่าใจอีหลีย่อมใจย่อมใจ
โอ้สุดยอดเลยนี่ก็วัฒนภาพยนตร์เนาะพี่น้องนะระบบหนังขนาดเลย
ป๋า ให้อีกหนึ่งนาทีอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด โอ้ยตอดให้ได้เด้ มันสิบ่ได้เอาลงซะบ่อัน อันพี่น้องบ้านข้างเคียงเกิดปัญหาเลยโอ้ยบ่ธรรมดา <laughs> บ้านไก่เลื่อนเคียงตู้สิเฮียเลย ป๋าสิโซ่อยู่บ่ป๋า โอ้พ่อแล้วพ่อแล้วขอบคุณนะครับโอ้ยอีหยังก็วัชระภาพยนตร์นะครับจากบ้านดงสีโทเนาะมีการมีงานกับเอิญใส่เอิญหานะครับ ต่อไปขวมไปโลกของผมย่อมแพ้ครับตา